ทำการไม่เอา
มันไม่ผลงานโดดเด่นมันเรียบๆนะ
ก่อนที่จะถึงตรงนี้เป็นแนะนำสมาคมก่อนใช่ไหม
ใช่ครับนี่ครับอันนี้คือที่เป็นถุงล่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่เป็นแนะนำสมาคมแผนของกรรมการแล้วก็จะเป็นแนะนำตัวของคุณสุชาติ
นายกสมาคม
อันนี้น้องบอลกำลังทำให้อยู่ครับ
ไปยังไง
อันนี้ก็จะตัดเข้าส่วนของเนื้อหานะจะเป็นเรื่อง ทั้งสามด้าน
เอ แล้วเราจะส่งให้ตรวจวันไหน วันจันทร์ได้ไหม
วันจันทร์ทุกคนยังอยู่ที่โฟมพร้อม
วันจันทร์ทุกคนอยู่ที่ซอฟต์พาวเวอร์นะครับ
ไม่ใช่เนี่ยคุณที่ทำที่เนี่ยแต่ว่าส่งมาให้พวกผมดูเนี่ย ดูในไลน์ประธานก็ได้ที่เป็นดู
คือไอ้ตรงส่วนเนี้ยผมทำเสร็จแล้วครับแต่ไอ้ตรงส่วนที่น้องเขาจะทำเพิ่มคือที่ผมบอกทั้งสามด้านเนี่ยเดี๋ยวน้องเขาจะต้อง
เดี๋ยวนะตัวหนังสือตรงนี้นะไอ้ตัวหนังสือตรงนี้ตัดชิ้นขึ้นไปใช่ไหมรอบนี้
ทำต่อครับ ได้ไม่มีปัญหา
ตัดชิ้นไปอย่างนี้ได้
ขยับ ช่องไฟ
มันภาพจะได้ขึ้นไปอีก
ได้ ได้เลย
ผมดูแล้วมันเว้นช่องว่างตลอด เนี่ยอย่างคำว่า
มันห่างไป
เกี้ย มันเว้นชื่อบริษัทมันไม่เว้นวรรคแบบนี้ไง สมมติว่าเรา
ใช่บริษัทต้องเคาะ1 2
เพราะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยโอเคถูก
ทั่วประเทศจำนวนเนี่ยทั่วประเทศจำนวน3คนจำนวน8คน
อย่างเงี้ยคำว่า supply ก็ไม่ต้องเคาะหรอก
แต่ว่าจำนวนเข้าไป
จำนวนข้างหน้าไม่ได้จำนวน
มันชื่อ
คนพิการได้รับการจ้างงาน
เหมือนกัน ว่า
เนี่ยคำว่า point ไม่ต้องไปสดไม่ต้องไปเคาะ
จำนวน 2คน
จำนวนสองจำนวน
ต้องดูข้างหน้า
ต้องชื่อบริษัทเขาที่เขาเขียนนะที่ถูกต้อง
ชื่อมันถูกแล้วแต่ว่าอาจจะเคาะผิดครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปแก้
เอ๊ะมันเขียนอย่างนี้ได้ไหมว่าอยู่จังหวัดไหนจังหวัดไหนพอได้ไหมหรือมันมีรายละเอียดตัวนึง
รายละเอียดมันจะอยู่ในแฟ้มที่ให้เขาดูแล้วครับว่ามีจังหวัดไหนบ้าง
ไม่
คือเราใส่ไปเลยมีหน้าหนึ่งที่ว่าพวกจังหวัด จังหวัดนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เราจะเห็นตัวเลขรวมเลย
อ๋อ จำนวนใบขวางข้างหน้าเนี่ยที่พี่บอกว่านำเสนอว่าสมาคมมีผลงานผลักดันโดดเด่นเรื่องการจ้างงานทั้งหมดเราได้รับ ประสานงานการจ้างงานบริษัททั้งหมดกี่บริษัท แล้วกี่คน
กี่คนกี่บริษัทเนี่ยบอกแล้วครับจะอยู่ข้างหน้าแต่ว่าถ้า
ภาพรวม
ตัวย่อสั่ง
ไอ้ที่บอกว่าที่จะมาแยกว่าจังหวัดไหนกี่คนเนี่ยยังไม่ได้ใส่ไปครับ จะให้ใส่ด้วยใช่ไหมครับจังหวัดไหนกี่คน
ไม่นายกถ้าเป็นบอกว่าจังหวัดเนี้ย เนี่ยกี่คน
มันมีอยู่แล้วมีไฟล์
ใช่ นี่ไง
มี
ที่คุณเกียรติทำไว้แล้วว่า
มีครับมีอันนั้นมีครับคือเดี๋ยวจะให้เอาใส่ด้วยใช่ไหมครับ
ตรงนั้น มันจะพูดชัดเจนว่าไปสมาคมบริหารไปใช่ไหมที่หน้ากี่ชมรม
วันนี้เหรอสัดส่วน เดี๋ยวจะเพิ่งไปเร็วดูข้างหน้าที่เมื่อกี้กราฟอ่ะ
ต่อจากตรงนี้ที่ผมนั่งอยู่แล้ว ไม่เสริมคนเพิ่ม
แผนภูมิสัดส่วน กิจกรรมโครงการที่ผ่านมาเดี๋ยวจะเพิ่งไป
ที่เป็นนั่นแท่งๆใช่ไหม
ดูกราฟใหม่
จะเอา
แผนภูมิแสดงสัดส่วนกิจกรรมโครงการที่ผ่านมา
เอ้ยทำไมส่งอ๋อ
ค้างได้ไหมอ่ะโครงการ
ว่าเปิดที่อะไร
แล้ว อ๋อจะบอกว่า